นับตั้งแต่ที่ไลออนเอลจอห์นสันนำทัพเดอะฟอร์เรนหรือในปัจจุบันที่จะเป็นเดอะไรเซนทำการตัดคอทางเซเลแบ็กผู้นำของ 10,000 Eye ได้สำเร็จกองกำลังเคออสกลุ่มนี้ก็ตกอยู่ในวังวนในการแข่งแย่งชิงดีกันเองเหล่าขุนศึกแห่งเคออสที่หวังจะขึ้นสู่ตำแหน่งมาเป็นผู้นำต่างก็โจมตีกันเองทำให้ warband กลุ่มนี้นั้นแตกเป็นเสี่ยงๆโดยในช่วงเวลานี้กองทัพของทางไลออนก็ได้ไล่ล่าศัตรูเหล่านี้ทีละคนยิ่งทำให้กองทัพ 10,000 Eye อ่อนแอลงไปอีกโดยในขณะเดียวกันเขตการปกป้องของไลออนที่สร้างขึ้นโดยมีดาวอาวาลุสเป็นศูนย์กลางก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อดวงดาวที่เคยถูกพายุแห่งวาร์ปตัดขาดก็ได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพของไลออนผู้ขาหน้าต่างก็ดินดีเข้าร่วมเขตในการปกป้องนี้ทันทีประชาชนชาวจักรวรรดิบนดาวเหล่านั้นเมื่อได้เห็นไพรมาดผู้หวนคืนต่างก็ยึดเหนี่ยวเขาราวกับเป็นฟางเส้นสุดท้ายเริ่มบูชาเขาดุจดั่งเทพเจ้าที่มาโปรดโดยทางไลออนนั้นไม่ชอบถูกเรียกว่าเทพเจ้าแต่เมื่อได้เห็นสภาพของจักรวรรดิในปัจจุบันเขานั้นก็รู้ดีว่านี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขานั้นเคยคิดจะออกคำสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครพูดถึงเขาในเชิงตำนานเทพแต่เขานั้นก็ได้นึกย้อนกลับไปถึงเมื่อ 10,000 ปีก่อนสิ่งที่องค์จักรพรรดิสั่งให้กาลิมานทำที่มอนาเคียเมืองของโลกาและมันนั้นก็ได้เกิดผลกระทบลูกโซ่ที่ตามมาไลออนนั้นจึงตัดสินใจไม่เข้าไปควบคุมความศรัทธาที่เกิดขึ้นโดยตรงโดยหลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนไลออนผู้ขึ้นชื่อเรื่องความคิดที่รัดกุมก็มองว่ายุคสมัยอันบ้าคลั่งนี้หากผู้คนในดินแดนที่ห่างไกลจากเทอร่าแห่งนี้จำเป็นต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่จับต้องได้มีเทพเจ้าจำแลงมาเพื่อช่วยให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นตัวเขาเองผู้เป็นพายหมาดผู้ภักดีย่อมเป็นวัตถุแห่งการบูชาที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดไลออนนั้นจะได้ทำการยอมแบกรับหน้าที่นี้ไว้และวันนี้ไลออนนั้นก็ได้ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ป่าลึกลับอีกครั้งเพื่อไปสำรวจอาคารหลังคาสีขาวที่เขานั้นเคยถูก The Watcher in the Dark เตือนว่ายังไม่ถึงเวลาเข้าไปเพราะไพรมานั้นยังไม่แข็งแกร่งพอโดยคราวนี้ไพรมานั้นก็ไม่ได้แวะไปหาราชาผู้ชราอีกเพราะเขานั้นคงจะไม่ได้คำตอบที่เป็นประโยชน์จนกว่าเขานั้นจะหาคำตอบได้ถูกต้องด้วยตนเองพบและเขานั้นก็รู้สึกได้เลยว่าที่นั่นนั้นไม่ได้ต้อนรับเขาแต่ในอาคารหลังคาสีขาวอีกหลังหนึ่งกลับมีบางอย่างที่ร้องเรียกเขาอยู่ก่อนที่จะเข้าสู่ป่าลึกลับไลออนนั้นได้สั่งให้ใครนั้นก็ห้ามรบกวนโดยหลังจากการฝึกฝนก่อนหน้านี้ตอนนี้เขานั้นก็สามารถเดินทางเข้าออกมิติได้ดั่งใจนึกเมื่อไลออนนั้นได้อาศัยความทรงจำเดินทางมาถึงอาคารหลังคาสีขาวในป่าเขานั้นก็ได้พบกับ The Watcher in the Dark ตนหนึ่งรอเขาอยู่ไลออนนั้นถามว่าเจ้านั้นเคยบอกว่าข้านั้นไม่แข็งแกร่งพอ The Watcher นั้นก็ได้ตอบไปว่าใช่แล้วไลออนนั้นจะได้ถามต่อไปเลยว่าแล้วตอนนี้ล่ะ The Watcher นั้นก็ได้ตอบไปว่าเรานั้นก็มาคอยดูกันพอพูดจบไพรมานั้นก็ได้ก้าวเท้าไปยังอาคารเบื้องหน้าโดยรูปลักษณ์ของมันนั้นไม่ได้ดูเหมือนปราสาทโบราณบนดาวคาลิบันแต่กลับดูเหมือนสถาปัตยกรรมแบบกอธิกของจักรวรรดิในปัจจุบันที่ดูขัดแย้งกับสภาพแวดล้อมรอบข้างแต่ในมิติพิศวงนี้ไลออนนั้นเริ่มชินเสียแล้วเขาได้เตรียมใจพร้อมที่จะรับมือความแปลกประหลาดทุกรูปแบบและเดินตรงเข้าไปข้างในโดยเขาแค่อยากจะรู้ว่าข้างในนั้นมีสมบัติอะไรซ่อนอยู่ทันใดนั้นเขานั้นก็ได้พบกับร่างร่างหนึ่งที่เดินออกมาจากความมืดและออนนั้นแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนั่นก็คือนักรบร่างยักษ์สวมเกราะไหล่ที่คุ้นตาที่สุดซึ่งนั่นก็คือไพรมาดแห่งสเปซวูฟลีแมนลัชโดยภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้ไลออนนั้นตะลึงไปชั่วขณะเขานั้นยังไม่ทันได้คิดอะไร หมาป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ได้แยกเขี้ยวและพุ่งก็โจมตีอย่างดุร้ายพร้อมกับตะโกนด่าไลออนว่าไลออนนั้นคือคนทรยศโดยการโจมตีแบบกระทันหันได้ดึงสติไลออนกลับมาเขานั้นตั้งท่ารับมือและเริ่มต่อสู้กับพี่น้องของตนโดยกรอบ Power Armor อันหนาทึบของทั้งคู่ปะทะกันด้วยเสียงดังสนั่นการโจมตีของพายหมานั้นเปรียบดุจดั่งพายุเสาหินและกำแพงรอบข้างนั้นได้ถูกทำลายพินาศจากการเหวี่ยงอาวุธพลาดเพียงเล็กน้อยโดยในระหว่างการต่อสู้ไลออนนั้นพยายามพูดคุยกับลีแมนลัชโดยไลออนนั้นได้บอกว่าแม้เขานั้นจะไม่รู้ว่าลีแมนลัชตัวจริงนั้นอยู่ที่ไหนเป็นหรือตายแต่คนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยต้องเป็นภาพลวงตาจากวาร์ปอย่างแน่นอนโดยจากประสบการณ์ที่ทั้งคู่นั้นรู้จักกันไลออนนั้นรู้สึกได้เลยว่าคนนี้นั้นไม่ใช่พี่น้องของเขาแม้ว่าทางลีแมนลัชนั้นจะอารมณ์ร้อนแต่เขานั้นก็ไม่ใช่คนเถื่อนที่ไร้สมองความป่าเถื่อนนั้นเป็นเพียงหน้ากากที่ลีแมนลัชสวมไว้เพื่อหลอกล่อศัตรูเท่านั้นและเมื่อไลออนนั้นทำการเปิดโปงตัวตนปลอมใบหน้าของลีแมนลัชก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นใบหน้าของจอมทรยศอย่างฮอรัสลูเปอร์เคิลฮอรัสตรงหน้านั้นดูเหมือนในความทรงจำของไลออนแต่ใบหน้าของเขานั้นกลับพ่นวาจาอันน่ารังเกียจบอกว่าไลออนจะต้องตื่นตัวอยู่เสมอเพราะการทรยศครั้งนั้นจะต้องคอยเตือนตัวเองไม่ให้กลายเป็นฮอรัสอีกคนเป็น War Master ที่เกิดทำลายมนุษยชาติเขานั้นจะต้องเครียดเกร็งไปตลอดกาลต้องคอยระแวงว่าตัวเองนั้นจะเดินผิดทางหรือไม่โดยหลังจากปะทะกันสักพักไลออนนั้นก็ใช้ความคล่องตัวหลบกรงเล็บของฮอรัสและฉวยจังหวะที่อาวุธศัตรูนั้นติดกับเสาหินทำการซัดไปที่ใบหน้าของฮอรัสเต็มแรงร่างกายของฮอรัสนั้นเดินโซซัดโซเซถอยหลังและเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้งโดยคราวนี้นั้นเป็นเพอร์ทูราโบโดยเพอร์ทูราโบนั้นจะเยาะเย้ยไลออนเรื่องที่เคยส่งปืนใหญ่ยักษ์ไปให้กับพวกทรยศโดยไม่รู้ตัวเพราะตอนนั้นไลออนนั้นคิดว่าเพอร์ทูราโบนั้นยังเป็นฝ่ายผู้ภักดีซึ่งปืนเหล่านั้นก็ได้ถูกนำไปใช้ในการถล่มพระราชวังบนเทอร่าแต่ไลออนนั้นก็ได้ตอบกลับกับทางเพอร์ทูราโบไปว่าเจ้านั้นควรจะแปลงเป็นพี่น้องที่ข้าแคร์มากกว่านี้นะแล้วก็ได้ทำการจับเพอร์ทูราโบนั้นทุ่มลงกับพื้นและหลังจากนั้นเงาร่างประหลาดนั้นก็ได้เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆเป็นทางจักรไทยคานได้บ่นว่าไลออนนั้นไม่รีบกลับไปช่วยปกป้องเทอร่ากลายร่างเป็นแมกนัสเดอะเรดเยาะเย้ยว่าไลออนนั้นไม่ฉลาดพอซึ่งไลออนนั้นก็รู้ได้เลยว่าแมกนัสที่อยู่ตรงหน้านี้นั้นเป็นของปลอมที่ก๊อปไม่เห็นเหมือนเพราะว่าแมกนัสตัวจริงนั้นไม่ได้เก่งการต่อสู้ระยะประชิดขนาดนี้ไลออนนั้นจะได้ทำการเผลอต่อยเขากระเด็นไปทีหนึ่งและหลังจากนั้นมันก็กลายร่างเป็นมอร์ทาเลียนคำรามด้วยความโกรธว่าไลออนนั้นอาจจะกลายเป็นตาแก่ที่หมดสภาพไลออนนั้นทำการปัดป้องภาพลวงตาเหล่านี้ไปเรื่อยๆแต่ศัตรูนั้นก็ยังเปลี่ยนหน้าไม่มีหยุดกลายเป็นพายหมาดโลกาดอนได้บอกว่าจักรพรรดินั้นไม่เคยไว้วางใจไลออนจะได้ส่งเขานั้นไปอยู่ชายขอบกาแล็กซี่แปลงร่างเป็นอัลฟาริอุสที่เยาะเย้ยว่าไลออนนั้นไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับความลับขององค์จักรพรรดิกลายร่างเป็นอังกอนทำการพุ่งชนด้วยความบ้าคลั่งกลายร่างเป็นเฟอรัสมานูซอยเข้าที่ท้องกลายร่างเป็นคอวัตคอแร็กซ์ได้ทำการเตะก้านคอแล้วก็ได้กลายร่างเป็นฟูกิมที่เข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งไลออนนั้นก็เริ่มเหนื่อยล้าจากการลุมกินโต๊ะในขณะที่เขานั้นกำลังสวนกับร่างของฟูกิมร่างสีน้ำเงินขนาดใหญ่ก็ได้โผล่มาขัดขาเขาจนล้มลงนั่นคือไพรมาดโลบูเต้กาลิมานั่นเองโดยกาลิมานั้นพูดด้วยความน่ารังเกียจไปเลยว่าเจ้ากล้าดียังไงมาว่าข้านั้นทำผิดทั้งที่ตอนนั้นเจ้าก็กลับไปเทอร่าได้แท้ๆแต่ดันเลือกที่จะไปทำการเผาบ้านคนทรยศแทนและในขณะที่ไลออนกำลังจะลุกขึ้นเถียงมือสีแดงของแซงกรีเนียสก็ได้ประคองหน้าเขาเอาไว้พูดด้วยความเศร้าไปเลยว่าถ้าพี่นั้นกลับไปช่วยผมแล้วก็ผมนั้นอาจจะไม่ตายก็ได้โดยในวินาทีต่อมาแรงอันมหาศาลก็ได้กระชากไลออนขึ้นแล้วเหวี่ยงอัดเข้ากับกรอบประตูเสียงดุดันของวอลแคนนั้นตะคอกใส่ทางไลออนแล้วข้านั้นก็คงจะไม่ตายเหมือนกันหลังจากที่พี่น้องวนเวียนกันมาครบไลออนที่ตอนนี้นอนหมอบอยู่กับพื้นก็ได้เดาได้แล้วว่าคนต่อไปนั้นจะเป็นใคร ซึ่งคนนั้นก็คือเงาที่ซ่อนอยู่ในเงาความน่าสะพรึงกลัวแห่งรัตติกาลคอนราดเคิร์ดโดยไลออนกับทางเคิร์ดนั้นเคยซัดกันนัวเนียในช่วงสงครามเทอร์มัสครูเสดเคิร์ดนั้นเคยแอบขึ้นยานธงของดาร์กแองเจิลและทำการไล่ฆ่าลูกๆของไลออนอย่างโหดเหี้ยมจนไลออนนั้นต้องลงไปไล่ล่ามันในเขาวงกตอันมืดมิดด้วยตนเองและต่อมาในยุคอิมพีเรียลเซคันดัสเคิร์ดนั้นก็ได้ตามไปปั่นป่วนทั่วทั้งมาแคกสร้างความเสียหายไปทั่วโดยเคิร์ดตรงหน้าได้ทำการโจมตีไลออนอย่างโหดเหี้ยมและเยาะเย้ยไลออนว่าชอบทำตัวเป็นอัศวินผู้สูงส่งแต่ในความเป็นจริงแล้วดาร์กแองเจิลนั่นน่ะฆ่าล้างผลาญโหดกว่าไนท์ลอร์ดเสียอีกไนท์ลอร์ดนั่นน่ะฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเพื่อให้ศัตรูขวัญหนีดีฟอและก็ยอมแพ้แต่ทางดาร์กแองเจิลนั้นเวลาไปถึงดาวที่ไม่ยอมจำนนพวกเจ้านั่นน่ะก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงทิ้งระเบิดปูพรมล้างบางในทันทีชีวิตนั่นน่ะไม่เคยมีความสัมพันธ์สำหรับพวกแกผู้คนนั้นมองว่าไนท์ลอร์ดนั่นน่ะเป็นปีศาจแต่ดาร์กแองเจิลต่างหากคืออาวุธที่โหดร้ายที่สุดขององค์จักรพรรดิเป็นศัตรูที่แม้แต่โอกาสจะยอมแพ้ก็ไม่มีและเมื่อไลออนฟังคำเยาะเย้ยจากอดีตเมื่อ10,000 ปีก่อนเขานั้นก็ได้ตอบกลับอย่างเรียบเฉยไปเลยว่าข้าไม่เคยบอกว่าตัวเองนั่นแหละเป็นฮีโร่ข้านั้นแค่ทำหน้าที่ที่องค์จักรพรรดินั้นมอบหมายข้านั้นคือฟันเฟืองของจักรวรรดิข้านั้นคือคงดาบขององค์จักรพรรดิข้าไม่เคยแก้ตัวในการกระทำของข้าส่วนเจ้าเคิร์ดที่เจ้าเป็นคนเลวเพราะเจ้าสนุกกับการฆ่าชอบอ้างเรื่องนิมิตแห่งอนาคตอันเลวร้ายเพื่อหาความชอบธรรมให้ความตกต่ำของตนเองดูอย่างแซงกรีเนียสสิเขานั้นก็เห็นอนาคตของตัวเองแต่เขานั้นก็ยังเลือกที่จะต่อสู้จนตัวตายตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจข้านั้นก็จะไม่ยอมให้สิ่งที่องค์จักรพรรดิปกป้องมานานนับหมื่นปีต้องพังทลายข้านั้นจะภักดีต่อพ่อบนบัลลังก์ทองคำและความภักดีนั้นก็คือรางวัลในตัวมันเองและในขณะที่ไลออนเรี่ยวแรงเริ่มหมดจากการต่อสู้สายตาของเขานั้นก็เหลือบไปเห็นโล่ทองคำเปล่งประกายในห้องหนึ่งซึ่งสิ่งนั้นก็คือโล่แห่งองค์จักรพรรดิ Emperor Shield และเมื่อไลออนสัมผัสโล่พลังแห่งไฟและความโกรธเกรี้ยวก็ได้แล่นผ่านไปทั่วร่างภาพของมนุษยชาติที่ถูกฆ่าฟันพวกต่างดาวที่กำลังลุกลานหลั่งไหลเข้ามาในหัวความรู้สึกนี้เมื่อกับตอนที่เขาได้สื่อสารกับพ่อไลออนนั้นรู้ได้ทันทีว่านี่คือของขวัญที่องค์จักรพรรดิมอบให้ผ่านมิติลึกลับเหมือนกับดาบเฟลตี้ก่อนหน้านี้ซึ่งพ่อนั้นก็กำลังมองดูเขาอยู่และเมื่อเงาของเคิร์ดนั้นพุ่งเข้าใส่ไลออนอีกครั้งไลออนนั้นก็ได้ยกโล่ขึ้นรับกรงเล็บนั้นได้ปะทะกับโล่จนเกิดแสงสว่างจ้าพลังอันบริสุทธิ์ได้ขับไล่เงาดำจนสลายไปปีศาจแห่งวาร์ปตนนั้นได้ถูกทำลายสิ้นซากและบัดนี้ไลออนเอลจอห์นสันก็ได้กลับเป็นไลออนร่างสมบูรณ์มือหนึ่งนั้นถือดาบเฟลตี้อีกมือหนึ่งนั้นถือโล่แห่งองค์จักรพรรดิเป็นอัศวินผู้ภักดีอย่างแท้จริงเขานั้นได้ผ่านการทดสอบแล้วแม้ว่าเขานั้นจะยังไม่รู้ความหมายทั้งหมดก็ตามหลังจากนั้นไลออนนั้นก็ยังคงขยายเขตปกป้องของตนเองเขานั้นยังให้แอสโทพาส่งสัญญาณออกไปในอวกาศหวังว่าจะติดต่อกับส่วนอื่นของจักรวรรดิเขานั้นคิดไปต่างๆนานาว่าจักรวรรดินั้นจะมองเขาอย่างไรจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นหรือไม่ถ้าเกิดว่าเขานั้นกลับไปแต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในขณะที่ไลออนกำลังวางแผนจัดการพวกออร์คยานของเขานั้นก็ได้ตรวจพบกองยานสเปซมารีนโผล่ออกมาจากวาร์ปซึ่งนี่เป็นกองยานของบัตแองเจิลไลออนนั้นทั้งดีใจและกังวลเขานั้นอยากจะเจอพวกเดียวกันแต่ก็เริ่มกลัวว่าพวกเขานั้นจะไม่เชื่อเรื่องการกลับมาของเขาและไม่นานบัตแองเจิลนั้นก็ได้ส่งสัญญาณทักทายและขอพบโดยผู้นำกองยานในครั้งนี้ก็คือคอมมานเดอร์ดันเต้ Chapter Master แห่งบัตแองเจิลผู้สำเร็จราชการแห่งอิมพีเรียลนิฮิลุสซึ่งดันเต้นั้นก็ได้มาที่นี่เพราะได้รับสัญญาณจากแอสโทพาดของไลออนเลยต้องการที่จะมาพิสูจน์ความจริงด้วยตาของตนเองไลออนนั้นได้สั่งปิดระบบอาวุธและตอบรับในทันทีดันเต้นั้นลงจอดพร้อมกับยานทันเดอร์ฮอค3ลำซึ่งไลออนนั้นก็ได้ไปรอรับที่โรงเก็บยานด้วยโดยทหารบัตแองเจิล 60 นายนั้นเดินลงมา ตั้งแถวทำความเคารพอย่างสวยงาม โดยชุดเกราะสีแดงขัดเงาวับช่างแตกต่างจากลูกๆ The Risen ของไลออนที่ดูมอมแมมเสียเหลือเกิน โดยไลออนเห็นแล้วทั้งอยากได้ทหารพวกนี้มาช่วยรบแต่ก็รู้สึกผิดที่เห็นมรดกของแซงกีเนียสยังคงต่อสู้ต่อไปหลังจากผ่านไป 10,000 ปี เขานั้นคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาตายแทนแซงกิเนียสเรื่องราวอาจจะดีกว่านี้ จากนั้นทหารร่างยักษ์ในเกราะแบบใหม่ Primaris Space Marine 10 นายก็เดินลงมานำโดยนักรบเกราะทองสวม jump pack และหน้ากากใบหน้าแซงกีเนียสและเมื่อไลออนเห็นหน้ากากนั้นเขานั้นก็ของขึ้นในทันทีตะคอกใส่ว่าเจ้านั่นเป็นใครจึงบังอาจเอาหน้าของพี่น้องข้ามาสวมใส่ โดยท่าทีคุกคามของไลออนทำให้ Blood Angel ทั้งกองร้อยนั้นยกปืนเล็งใส่เขาพร้อมกัน เลยถ้าหากว่าไลออนนั้นเป็นตัวปลอมแล้วก็พวกเขานั้นก็พร้อมที่จะฆ่าในทันที โดยนักรบเกราะทองนั้นรีบสั่งให้ลดอาวุธและถอดหน้ากากออกเผยเห็นใบหน้าชราที่เหนื่อยล้า เขานั้นก็คือทางดันเต้นั่นเอง ดันเต้นั้นได้จ้องมองไลออนและแนะนำตัวพร้อมกับทำความเคารพอย่างนอบน้อม Blood Angel ทุกคนได้คุกเข่าลงข้างหนึ่งพร้อมกัน ซึ่งไลออนนั้นก็แปลกใจ นึกว่าต้องอธิบายกันยาว ไลออนนั้นจะได้ถามไปเลยว่าพวกเจ้านั้นไม่สงสัยในตัวข้าอย่างนั้นเหรอ ดันเต้นั้นก็ได้ตอบไปเลยว่าท่านนั้นดูแก่กว่าที่ข้าจินตนาการไว้ แต่ข้านั้นจำหน้านี้ได้ในทันที และในฐานะที่ข้านั้นมีชีวิตอยู่มานานกว่า 1,000 ปีข้าเคยพบ Primarch ผู้ภักดีอีกท่านหนึ่งมาก่อนข้านั้นสัมผัสได้ถึงออร่าแบบเดียวกับที่สัมผัสจากท่านได้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เลียนแบบกันไม่ได้หรอกซึ่งพอได้ยินคำพูดของดันเต้ไลออนนั้นก็ได้ตื่นเต้นจนถึงขีดสุดเขานั้นได้ถามไปเลยว่าเจ้านั่นเคยพบกับพี่น้องของข้าอีกคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นดันเต้ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมด ทั้งการล่มสลายของคาเดียรอยแยกขนาดใหญ่ได้เปิดออก การตื่นของลูบูเต้กาลิมาน สงคราม Indomitus Crusade และรวมไปถึงการมาถึงของ Primaris Space Marine ของบาริสเลสคอซึ่งตอนนี้ดันเต้เองก็ได้อัปเกรดกลายเป็น Primaris แล้ว ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วดันเต้เองก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าลากาลิมานนั้นได้กลับมานานเท่าใดแล้ว เพราะว่ามันนั้นเกิดความผิดปกติของความต่อเนื่องของเวลา ซึ่งดันเต้นั้นก็ไม่อาจทราบได้ระยะเวลาที่ทางกาลิมานกลับมาอาจจะยาวนานเป็นร้อยปีแล้วก็เป็นได้ไลออนนั้นได้สมองแล่นเร็วประมวลผลในทันที ข้อแรกก็คือว่าเฮอร่านั้นยังอยู่จักรวรรดิยังไม่ล่มสลาย ข้อที่ 2 ก็คือว่าเขานั้นไม่ได้ถูกตราหน้าไว้เป็นพวกกบฏ และข้อที่ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดกาลิมานั้นยังอยู่ เขานั้นไม่ได้โดดเดี่ยว ซึ่งทางดันเต้นั้นก็ได้เล่าสถานการณ์ปัจจุบัน เรื่องที่ทางวัสตอดีอาคิเฟนและอับดอนร่วมกันสร้างยาน Arks of Omen เพื่อตามหาชิ้นส่วนกุญแจ โดยข่าวล่าสุดก็คือว่าพวกศัตรูนั้นจะไปรวมกันที่แถบดาวซอมเนียมสตาร์และมีข่าวว่า Dark Angel ในยุคปัจจุบันก็ได้ยกทัพไปที่นั่นด้วย ซึ่งทางไลออนนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะร่วมทางไปกับดันเต้เพื่อไปที่แถบซอมเนียมสตาร์และนี่เป็นโอกาสที่เขานั้นจะได้เจอกับเหล่าลูกหลาน Dark Angel ในยุคปัจจุบันและทวงคืนอำนาจการสั่งการเพื่อช่วยจักรวรรดิแม้ว่าเหล่า The Risen หรือก็คือ The Fallen ที่กลับใจจะกังวลเมื่อต้องไปพบกับ Dark Angel ในยุคปัจจุบันที่คอยตามล่าพวกเขามาโดยตลอด แต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็เลือกที่จะเชื่อใจไลออนเพราะไลออนนั้นก็คือคนเดียวที่ตัดสินความภักดีของพวกเขาได้ และไลออนเอลจอห์นสันก็เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ โดยการต่อสู้นั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นที่เวิร์มวูด
ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับ
และเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้ เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้ และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee
เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้ว ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ